หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหก สี่ยี่สิบสี่หก ห้า สามสิบหกหก สามสิบหก หกเจ็ดสี่สิบสอง หก หกแปดสี่สิบแปดหกเก้า ห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสิบ สิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดสิบแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้า สิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามเป็นสามสิบหก สิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่สองแปดเป็นเก้าสิบหกสิบสองเก้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบเป็นหนึ่งร้อย ยี่สิบสิบสองสองสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สี่สิบสี่
หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ด สี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้า ห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบ สอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สาม เก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสาม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ ยี่สิบแปดเจ็ด ห้าสามสิบห้าเจ็ดหก เจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสองเจ็ดเจ็ด สี่สี่สิบเก้าเจ็ดแปด ห้าสิบหก เจ็ดเก้า หกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ แปดหนึ่งแปด แปดสอง แปดสองสิบหก แปดสาม แปดสาม ยี่สิบสี่ แปดสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด แปดเจ็ดห้าสิบหก แปดแปด หกสิบสี่ แปดเก้าเจ็ดสิบสอง แปดสิบเป็นแปดสิบ แปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็น เก้าสิบหก
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่ เก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปด เจ็ดสิบสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็น หนึ่งร้อย สิบสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
สิบเอ็ดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดสองเป็น ยี่สิบสอง สิบเอ็ดสามเป็นสามสิบสาม สิบเอ็ดสี่เป็นสี่สิบสี่ สิบเอ็ดห้าเป็นห้าสิบห้า สิบเอ็ดหกเป็นหกสิบหก สิบเอ็ดเจ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ดแปดเป็นแปดสิบแปด สิบเอ็ดเก้าเป็นเก้าสิบเก้า สิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสองหนึ่ง สิบสอง สิบสองสอง ยี่สิบสี่ สิบสองสาม สามสิบหก สิบสองสี่ สี่สิบแปด สิบสองห้า สิบสองห้า หกสิบ สิบสองหก เจ็ดสิบสอง สิบสองเจ็ด สิบสองเจ็ด แปดสิบสี่ สิบสองแปด เก้าสิบหก สิบ สิบสองเก้า หนึ่งร้อยแปด สิบสอง สิบสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสองสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่